วันนี้มาในหัวข้อเรื่อง Toxic Relationship นะคะ <laughs> ก่อนที่ไอตาจะมาเจอแฟนคนนี้นะคะ จริงๆไอตาก็มีแฟนมาแล้วบ้าง ความสัมพันธ์ที่มันแย่มากมัน toxic มากๆเลยอยากจะมาเล่าให้กัน โดนลบโซเชียลมีเดียทั้งหมดคำสบถคำหยาบใดๆก็ตามที่อยู่บนโลกนี้คำผรุสวาทอะไรอะผุดออกมาจากผู้ชายคนนี้ พอบางครั้งเลิกกันอะเขาก็ไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นด้วยซ้ำแล้วก็ไลน์มาบอกเราว่าไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น ไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันที่ช่องของไอตาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะแอบมาเมาท์มอยประสบการณ์อะไรเล็กๆน้อยๆนิดนึง คือรู้สึกว่าช่องเราเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบรีวิวของ beauty อะไรใดๆ ปีนี้เนี่ยไอตาตั้งใจว่าอยากจะทำคอนเทนต์ที่ทำให้คนดูเนี่ยรู้จักความเป็นตัวไอตามากขึ้นมากกว่าในหมวดของการรีวิวของหมวดของการแต่งหน้าอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะคะ อยากจะแบบรู้จักความเป็นไอตามากขึ้น จริงๆแล้วในอดีตนะไอตาไม่ค่อยได้เล่าเรื่องส่วนตัวมากเท่าไหร่ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปไอตาตอนนี้เนี่ยอายุ 30 แล้วไอตารู้สึกว่าจริงๆไอตาก็มีเรื่องราวในชีวิตเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็คิดว่าถ้าเอามาเล่าให้กันฟังน่าจะเป็นประสบการณ์ดีๆ แล้วก็น่าจะเป็นข้อคิดแง่คิดเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้นะคะ วันนี้มาในหัวข้อเรื่อง Toxic Relationship นะคะ <laughs> ก่อนที่ไอตาจะมาเจอแฟนคนนี้นะคะ จริงๆไอตาก็มีแฟนมาแล้วบ้าง อายุ 30 แล้วมีแฟนมา 4 คน แต่ไอตาเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์ที่มันแย่มากมัน toxic มากๆเลยอยากจะมาเล่าให้กันฟังว่ามันแย่แบบไหน แล้วถ้าในที่ฐานะเราเป็นผู้หญิงอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้น เราควรจะรับมือยังไงนั่นเองนะคะ แฟนเก่าคนที่ไอตารู้สึกว่าคนเนี้ยคือ toxic มากเนี่ยคือเป็นแฟนฝรั่งคนแรกในชีวิตของไอตา คนก็จะแบบฮะคนแรกเลยในชีวิตก็คือเจองานหนักงานหินเลยนะคะ พอมาเจอคนนี้เนี่ยเป็นฝรั่งคนแรกในชีวิต ตอนนั้นเนี่ยไอตาไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องเป็นสาวสายฝอเราจะต้อง turn ต้องอะไรแต่คือมันเป็นความจับพลัดจับผลูมารู้จักกันได้จากเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะคะ เป็นเว็บไซต์สอนภาษา ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้คนไทยไปสอนภาษาไทยให้กับฝรั่ง แล้วเราก็มาเจอแฟนคนนี้นะคะ เจอตัวจริงปุ๊บหน้าตาดีเลย เราก็แบบอุ้ยหน้าตาดีอะแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยกูจะจับทำผัวอะไรประมาณนั้นนะคะ เรียนกันไปประมาณ2ครั้ง แล้วเราก็เริ่มรับรู้ได้ว่า vibe ที่เขาให้กับเราอะมันไม่ใช่ vibe แบบเขาตั้งใจเรียนเขาไม่ได้ตั้งใจเรียนเลย คือมึงไม่ได้ตั้งใจเรียนเลย คือมึงไม่ได้อยากเจอกูเพื่อการเรียนเลยอะไรอย่างงี้ การกระทำของเขามันก็ชัดเจนว่าเขาชอบเราเขาอยากจีบเรา เริ่มคุยกันเริ่มศึกษาดูใจกันนะคะ พอเริ่มคบกันแรกๆอ่ะก็รู้สึกว่าน่ารักจังเลยดูแลอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นช่วงแรกของความรักอันหวานชื่นคนแบบแล้วมัน toxic relationship ยังไงอะคะพี่ไอตา มาค่ะ พอคบกันมาสักพัก มันเริ่มและพอมันหลาย ๆ เดือนมันเริ่มมีความที่เขาเริ่มมาเป็นเจ้าของชีวิตเรา พูดง่ายๆ ตอนนั้นอายุยังน้อยอยู่นะ 21 22 อ่ะ เพิ่งทำงานได้ไม่กี่เดือนอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวในระหว่างที่เมาไว้ตาจะขอล้างหน้าไปด้วยวันนี้คือตาแบบถ่ายงานเสร็จเลิกงานและก็เลยมาตั้งวิดีโอเมานิดนึงนะคะ แล้วแฟนคนนี้ก็รู้สึกว่าทำไมเขาชอบบังคับเราอะ่ะ เขาเป็น control freak อะค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกคือชอบควบคุมชีวิตเราไปไหนก็จะแบบหึงมาก หึงเกินเรื่องทั้งที่เพื่อนเราอะก็มีแต่เล่งกุ้งเลยทุยกับชะนีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหึงหึงอะมันไม่ว่าเวลาหึงแล้วพอเราอธิบายอะมันไม่จบอะมันหึงไม่จบสักทีคือแบบมันหึงอะไรของมันนักหนา แล้วมันก็จะบังคับไม่ให้เราออกไปไหนเลย ช่วงนั้นก็คือออกไปไหนกับเพื่อนไม่ได้เลย แล้วก็โดนลบโซเชียลมีเดียทั้งหมด ทั้งหมดเลย Facebook อะไม่มี Facebook ใช้ คือห้ามแชทคุยกับใครเลย ห้ามติดต่อห้ามคุยกับใครอะไรอะไรทั้งนั้น เนี่ยพอเขาแบบเริ่ม control เราเยอะๆรู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้ว ตอนนี้นะคะตาใช้ตัวนี้นะคะ Kim Lowry นะคะ Micellar Makeup Remover Cleansing เขาเป็นตัว cleansing ที่ทำความสะอาดทั้งเครื่องสำอางแล้วก็ผิวหน้าไปในทีเดียว คือเขาจะเป็นแบบมูสมูสหน่อยนะคะ มันจะเป็นมูสอย่างนี้เลยเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลย จะให้เห็นว่าความมูสมันแบบมันนุ่มแล้วมันเด้งมาก แล้วเวลาเรานวดลงไปบนผิวอะใช้บนผิวแห้งได้เลยนะคะ พอเรานวดไปบนผิวแบบนี้ค่ะ เขาจะทำความสะอาดเมคอัพเนี่ยแล้วมันจะไหลออกมาแบบเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเลยเนี่ย เยอะมาก อือหือ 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 ดิฉันเป็นแบบน้องฟองไปแล้ว สามารถนวดได้ทั้งตาปากอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยนะคะตาขออนุญาตนวดแป๊บหนึ่ง พอนวดแป๊บนึงฟองเขาก็จะค่อยๆน้อยลงนะคะ เพราะว่าตัวฟองเนี่ยมันจะไปจับกับเครื่องสำอางนั่นเองค่ะ เนี่ยเราชีวิตตอนนั้นเนี่ยนะคือไม่ได้เจอใครเลย เพื่อนเพื่อนไม่ได้ hang out เพื่อนโทรมา ยังโดนด่าบอกว่าแบบให้วางสายคุยกับผู้ชายที่ไหนแบบมึงคาเพื่อนกูเป็นเก้งอะไรอย่างเงี้ย
ไปล้างหน้าก่อนไหมลูก <laughs> หนูจะเล่าทั้งๆที่หนูหลับตาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาเหรอ แบบมันน่ะมันอยากเล่าอ่ะ อ่ะกลับมาต่อ <laughs> ล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อย ตัวนี้นะที่ตาใช้เนี่ยอย่างที่เห็นคือเขาจะเป็นมูสเลย เรานวดลงบนผิวแห้งที่มีเมคอัพได้เลย แนะนำว่าถ้าใครไม่เคยใช้ประเภทมูสนวดอะไรเงี้ยเก็บให้หมดนะ พวกร่องหรือว่าพวกแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะล้างทำความสะอาดเมคอัพแล้วก็ล้างหน้าภายในตัวเดียวได้เลยเรียกว่า 2 in 1 มันสะดวกมากๆ ตัวนี้เนี่ยหลังใช้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยผิวเนี่ยก็จะนุ่มนะคะ สะอาดมากๆ ไม่ทิ้งคราบใด ๆนะคะ ไม่เป็นเมือกเมือกบนหน้า แล้วเขาก็จะทำให้ผิวเนี่ยไม่แห้งตึงด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเขามีวิตามิน B3 แล้วก็มีสารสกัดจากดอกกุหลาบแวมไพร์จ้า เป็นดอกกุหลาบแบบชนิดพิเศษมากๆ แล้วก็ยังมี amino acid กว่า 30 ชนิด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ทำความสะอาดผิวนะคะ แต่ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นอีกด้วยค่ะ ตัวนี้เนี่ยไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบนแล้วก็ SLS นะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางสามารถใช้ได้สะดวกมากๆเลยขั้นตอนเดียวนะคะ ล้างทั้งเครื่องสำอางแล้วก็ล้างหน้าเราไปด้วยนะคะ เหมาะมากๆเวลาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องพกของหลายอย่างนะจ๊ะกลับมาเล่าต่อตอนนั้นก็อย่างที่บอกไม่มีโซเชียลมีเดียใดๆ แล้วแต่ตอนนั้นน่ะเป็นบล็อกเกอร์แล้วนะ เป็นเริ่มแรกๆเลยยังไม่ได้มีคนติดตามมากนัก แล้วสาเหตุที่ไอตามาทำบล็อกเกอร์ก็คือแฟนคนนี้นั่นเองตอนนั้นน่ะไอตาทำเป็นงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาเจอเขาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันเหนื่อยมากคือแบบเขาว่าอยากเจอเราบ่อยมาก เลิกงานก็ต้องไปหาเสาร์อาทิตย์ก็ต้องอยู่กับเขาก็เคยพูดกับเขาว่าแบบเจอกันบ่อยๆอ่ะเราเหนื่อยนะเพราะเราก็ต้องไปหาเขาที่ห้องที่คอนโดอะไรเงี้ยเขาก็พูดบอกว่างั้นก็ออกจากงานเลย ก็แบบ ฮะ อะไรนะการที่กูจะคบกับผู้ชายคนหนึ่งอ่ะกูต้องออกจากงานเลยเพื่อที่จะได้ไปหาผู้ชายคนนั้นได้บ่อยๆพูดง่ายๆนะอาจจะว่าโง่ก็ได้แต่รู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะมันคิดไม่เยอะคิดน้อยด้วยเขาบอกว่าให้ออกจากงานก็ออกมาเลยเดี๋ยวเขาดูแลเองเดี๋ยวเขาเลี้ยงเองอะไรเงี้ยแต่ไอตาเป็นคนที่แบบชอบเขียนกระทู้พันทิปอะไรอย่างงี้อยู่แล้วตั้งแต่ตอนสมัยเรียนแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยที่เธอเขียนน่ะมันเป็นอาชีพได้นะเมืองนอกอ่ะเขาเป็นแบบบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์อะไรอย่างงี้กันเราก็แบบอ๋อโอเคถ้างั้นเดี๋ยวฉันออกมาแล้วฉันมาทำตรงนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ชายคนนี้เนี่ยที่เป็นแบบตัวเร่งปฏิกิริยาในการออกจากงานของไอตาเข้าใจป่ะแล้วคือเขาก็ support นะเขาก็อยากให้เราแบบทำงานตรงนี้แล้วก็งานตรงนั้นอ่ะมันทำได้เองที่บ้านแล้วก็ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา 24/7 แต่ทีเนี้ยคนเราอ่ะมันมาอยู่กับบ้านทุกวันไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่กับแฟนคนเดียวมันก็หดหู่มันก็เครียดนะเขาเนี่ยมีปัญหานิดนึงคือเขามีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับคือเขาเป็นคนที่ตอนกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับเลยจะมานอนเอาแบบดึกๆตี 3ตี 4อะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์มันก็ไม่ค่อยดีอ่ะมันก็เครียดต่างคนต่างเครียดแล้วก็เขาก็เอาความเครียดนั้นอะมาลงที่เราคือกลายเป็นคนแบบพูดจารุนแรงพูดจาแบบแย่มากเป็นคนที่โกรธกันแล้วพูดจารุนแรงคำสบถคำหยาบใดๆก็ตามที่อยู่บนโลกนี้จะแบบคำพรุสวาทอะไรอะผุดออกมาจากผู้ชายคนนี้มันทำให้เราคิดว่าเราแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอที่เขาด่ามันเป็นจริงหรือเปล่าเราก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ด้วยความตอนนั้นอายุมันยังน้อยเราก็แบบพยายามในความสัมพันธ์คือตาเป็นคนที่พยายามในความสัมพันธ์เว้ยแต่รู้สึกว่าทำไมเวลาเราพยายามแก้พยายามอะไรอ่ะเขาไม่ได้พยายามไปพร้อมๆกับเราเขายังอยู่ในที่เดิมเขาจะมีไซเคิลของเขาเวลาเขาโกรธเขาก็จะด่าไอ้นู่นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะบอกเลิกเราก็จะแบบเป็นคนทนเราก็จะไม่เลิกเราก็จะยังอยู่ฉันก็ยังอยู่ฉันก็อยู่ของฉันไปเงียบๆถ้าแบบตอนที่โกรธกันมันแย่มากๆอ่ะเขาก็ถึงขั้นแบบไล่เราออกจากห้องไปเลยเราก็แบบเก็บของหนีหัวซุกหัวซุนเป็นอะไรที่แบบ self-esteem ต่ำมากพอบางครั้งเลิกกันอ่ะเขาก็ไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นด้วยซ้ำเหมือนแบบเขาทำเพื่อให้แบบสะใจเราอ่ะแล้วก็ไลน์มาบอกเราว่าไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นไปนอนกับผู้หญิงคนอื่น เราก็แบบเสียใจเสียใจเสียใจพอสักพักหนึ่งเขาหายโกรธเขาก็กลับมาง้อเราให้เรากลับมาอยู่ที่ห้องเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเวลาประมาณปีครึ่งได้คือเวลาดีก็ขึ้นสุดเวลาลงก็ดิ่งสุดก็เลยเริ่มรับรู้ได้ว่าผู้ชายคนนี้มีปัญหาไม่ใช่แค่เรื่องการนอนไม่หลับแต่มีปัญหาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องอารมณ์รุนแรงแล้วก็เรื่องอารมณ์ที่ขึ้นสุดลงสุดแต่มันมีครั้งหนึ่งอ่ะเขาป่วยแล้วเขาไปหาหมอแล้วเขาก็บอกหมอด้วยว่าเขานอนไม่ค่อยได้แล้วหมอก็บอกมาว่าเขามีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายที่มันทำงานไม่ปกติมันเลยทำให้เขาไม่สามารถนอนในเวลาที่ถูกต้องได้หมอก็จ่ายยามาแล้วไม่ยอมกินยา แล้วก็บอกว่าโอ๊ยหมอมันไม่รู้เรื่องจ่ายยาอะไรมาให้ฉันกินแล้วก็ไม่ยอมกินก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่าเขาอะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพของตัวเองแล้วก็สุขภาพจิตทำให้เขาเป็นคนแบบขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ เมื่อกี้ตาใช้โทนเนอร์ตัวนี้นะคะของ Kimberly เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็น toner pad นะคะ ชื่อเขาคือ Facial Balancing Toner Pad ตามชื่อเลยก็คือช่วยปรับสมดุลผิว แล้วก็ช่วยเช็ดให้ผิวสะอาดหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็ช่วยเช็ดให้สะอาดมากขึ้นนะคะ เพราะว่าผิวต้องสะอาดจริงๆ เวลาเราบำรุงในขั้นตอนต่อไปนะคะ สกินแคร์จะได้ซึมเข้าไปลึกแล้วก็บำรุงได้อย่างเต็มที่ ตัวนี้เขาจะมาในรูปแบบกระปุกแบบนี้นะคะ เวลาเราเปิดไปปั๊บนะคะ ก็จะเห็นมีครีมเขาเรียกว่าอะไรแหนบอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัว pad ของเขาเนี่ย เอ้าเขามีแหนบ แต่ดิฉันก็ใช้มือคือขอโทษค่ะ เขาก็จะลักษณะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เวลาเราใช้นะคะ เราก็เช็ดตัวนี้ลงบนผิวได้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยเช็ดทำความสะอาดแล้วยังช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ และยังช่วยบำรุงผิวให้กระจ่างใสจากสารสกัดรังนกไข่มุกธรรมชาติ ช่วยลดการอักเสบของสิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยกระชับรูขุมขนด้วยค่ะสำลีเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะ ด้านที่เป็นปุ่มๆตัวนี้เนี่ยสามารถเช็ดลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ด้านที่เป็นปุ่มๆนูนๆเนี่ยจะช่วยบำรุงผิวนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นตะข่ายเล็กๆ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนั่นเองนะคะ สามารถใช้ด้านตะข่ายก่อนนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็กลับด้านอีกด้านหนึ่งเป็นนูนๆเช็ดอีกทีตามก็ได้แล้วแต่เลย ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโทนเนอร์ที่ตาเช็ดเป็นขั้นตอนแรกก่อนการบำรุงหลังจากที่ล้างหน้ามานะคะ พอผิวเราสะอาดแล้วจริงๆ เราจะลงบำรุงอะไรเนี่ยเขาก็จะได้ซึมลึกแล้วก็บำรุงได้แบบเต็มที่มากที่สุดค่ะ อะต่อพอตาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าอยู่กับคนนี้มันมีแต่ความทุกข์แล้วตอนนั้นนะถึงขั้นแบบมีปัญหากับแม่เลยนะ เพราะว่าก็มีการแบบว่าพาไปให้แม่รู้จักอะไรเงี้ยแต่แม่เหมือนเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็จะแบบไอ้คนนี้มันไม่ค่อยโอเค แต่ตาก็ได้รู้จักแม่ทางแฟนคนนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาก็แบบบินมาเยี่ยมที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยขนาดว่าตอนที่แม่เขามาเยี่ยมอ่ะผู้ชายคนนี้ยัง treat แม่ได้แบบได้ไม่ดีอ่ะ <laughs> คือแบบอันนี้แม่มึงนะ อันนี้แม่มึงนะแต่เราอะพอถึงคบกันตอนนั้นรู้สึกว่าโอ้เรารู้จักแม่เขาแล้วเขารู้จักแม่เราแล้วเราก็พยายามอย่างมากที่จะรักษาความสัมพันธ์คือโง่พูดง่ายๆโง่ไม่รู้ตัวว่าตอนนี้อยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบมันไม่ควรจะอยู่แล้วไอตาคุยกับเพื่อนในกลุ่มแชทก็เมาท์มอยกันแต่เราคุยเป็นภาษาไทยแล้วรู้ไหมว่าเขาอะอยากรู้มากว่าเราคุยกับเพื่อนในกลุ่มว่าอะไรเขาอะ export เอา chat history อะออกมาแล้วมันเป็นภาษาไทยเราคุยกันใช่ไหมแล้วเขาไปจ้างคนอะแปลเป็นภาษาอังกฤษอะแปลแล้วก็ส่งให้เขามึงพยายามเนาะแล้วค่าจ้างมันก็เยอะมากแล้วมันจะมีตรงนึงเลยนะเพื่อนคุยแบบประมาณว่าจะบินไปเที่ยวที่นั่นที่นี่แบบบินสายการบินอะไรดีแล้วไอ้ตาก็บอกว่าเคยบินของเอมิเรตนะราคาประมาณเนี้ยโอเคนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนมันยังไงไม่รู้อีคนไปแปลอะไปแปลบอกว่าเราเคยไปที่ EAU เอมิเรตแบบ แล้วแฟนก็กลับมาโกรธแบบมึงไปไหนมึงไปหาผู้ชายใช่ไหมมึงเคยไปดูไบมาหรือเปล่าอะไรอะโอ้ยไม่รู้จะอธิบายยังไงแบบมันไม่ใช่ที่เขาแปลมาแล้วตอนนั้นเนี่ยอยู่ฮ่องกงมันโกรธมากแล้วคือก็ทะเลาะกันร้องไห้ชิบหายไววอด แล้วเขาให้ตานอนพื้น คืนนั้นในห้องพักในโรงแรมไอตานั่งอยู่บนเตียงอ่ะเขาก็ผลักเราผลักเราจนตกเตียงอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีสิทธิ์จะมานอนที่นอนเพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายทริปนี้เขาจ่ายค่าโรงแรมเขาซื้อของให้อยู่ช้อปปิ้งอยู่ไม่มีสิทธิ์เขาไม่ให้เรานอนแล้วเราต้องนอนพื้นคืนนั้นทั้งคืนเรื่องแบบนี้บอกเลยนะถ้าตัวเขาเองหรือตัวคนคนนั้นเองอ่ะคิดไม่ได้อ่ะคนอื่นบอกแค่ไหนก็ไม่รู้จนรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเราไม่อยากคบกับคนนี้แล้ววันนั้นเป็นวันแบบเพศภัยพิบัติวันนั้นเราก็อยู่ห้องแล้วมีเพื่อนในตาคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเพื่อนเนี่ยอยากจะสมัครแอร์แต่เพื่อนอะว่ายน้ำไม่เป็นไอตาก็เลยแบบไหนๆกูออกไปไหนไม่ได้เนาะเราอยู่คอนโดผู้ชายเขามีสระว่ายน้ำก็เลยชวนเพื่อนอะมามึงมาฝึกว่ายน้ำตรงนี้เนาะจะได้เจอเพื่อนบ้างไม่ได้เจอเลยแล้วเพื่อนอะก็พาเพื่อนผู้ชายมาคนนึงสองคนเนี้ยเขาก็อยู่ในสระแล้วก็กำลังฝึกว่ายน้ำกันอยู่กำลังฝึกไอตาไม่ได้อยู่ในสระเลยนั่งอยู่ข้างสระแล้วแฟนอะเขาออกไปข้างนอกแล้วเขากลับมาแล้วเขาก็กลับมาเห็นไอตาอยู่ที่สระว่ายน้ำกับเพื่อนอีกสองคน เขาโกรธมากว่าแบบทำไมพาผู้ชายมาคอนโดฉันก็แบบ มึงเขาไม่ได้เข้าห้องเขาอยู่ที่สระแล้วเขาก็ปึงปังปึงปังเข้าห้องไปเลยปิดประตูปังอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะทะเลาะแล้วก็แบบบอกว่าเลิกกันเขาก็เข้าห้องนอนไปแต่ตอนนั้นอะเหมือนไอตาแบบความอดทนมันมีขีดจำกัดอะคอเท่าไหร่คุยแม่งไม่ออกมาก็เลยอีดอกเลิกกูก็เลิกก็เอามือถือมา search บริษัทแพ็คของย้ายบ้านแล้วบริษัทก็มาเร็วมากภายในชั่วโมงนั้นมาถึงพี่อันนี้ของหนูค่ะเขาก็ตุ๊บแพ็คป๊บขึ้นรถกระบะนั่งรถไปกับบริษัทแพ็คของนั่งกลับบ้านบ้านละอยู่ราม2กลับบ้านไปหาแม่บอกเลิกกูเลิกกูเลิกจริงๆหลังจากนั้นเรารับรู้ได้ว่าการที่เราจะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครอ่ะอย่าให้เขาตัวใหญ่กว่าเราเราต้องเป็นคนที่ไม่ตัวเล็กไปกว่าเขาตัวเท่าๆกันแล้วเราต้องทำมาหากินเองเราต้องมีเงินของตัวเองเวลาเราอยากได้อะไรเราซื้อเองอย่าให้ใครมาชี้หน้าด่าว่ามึงติดหนี้บุญคุณกูอันนี้เป็นอะไรที่ตาจำเราก็แบบอยากได้ผู้ชายที่รวยแล้วมีเงินมาเปย์เราถูกปะแต่ว่า เราจะต้องไม่อัปยศอดสูถึงขั้นว่าไม่มีเงินแล้วผู้ชายจะต้องมาเลี้ยงเพราะไม่งั้นอ่ะเขาจะมาทวงบุญคุณและเขาก็จะทำอะไรกับเราก็ได้แบบนั้นโดยที่เราไม่ได้อยากแต่เราจะต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเพราะเราไม่สามารถเอาตัวรอดได้ พอหลังจากเลิกกันแรกๆนะคะเขาก็พยายามติดต่อไอตาเนี่ยบล็อกหมดทุกช่องทางแต่สิ่งเดียวที่บล็อกไม่ได้คืออีเมลอีเมลมันส่งมาด่าค่ะมันเขียนอีเมลมาด่าสักพักหนึ่ง2 วันส่งอีเมลมาขอโทษสักพักหนึ่ง3 วันถัดมาส่งมาด่าอีกก็เลยว่าอ่ะสันดานเดิมอยู่อย่างเงี้ยประมาณแบบเกือบ10อีเมลได้อะไม่สนใจอีเมลอะไรมาหลังๆมาก็ไม่กดอ่านไม่อะไรแล้วแต่พอเลิกกันมาหลายปีมากมีผู้หญิงคนหนึ่ง DM มาหาไอตาเว้ยเขาบอกว่าเขาอะเพิ่งเลิกกับผู้ชายคนนี้ชื่อนี้ชื่อกลางนี้นามสกุลนี้ไอตาแบบ ใช่คนนี้เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เลิกกันมากับไอตาแบบหลายปีมากแล้วอะ 5-6 ปีแล้วยังพูดถึงไอตาตลอดก็เลยทำให้ผู้หญิงคนนี้ได้มารู้จักเราได้มากดติดตามใน Instagram บอกว่าเขาว่าเสียใจมากเขาเคยคบกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้แบบ treat ผู้หญิงไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยพอเลิกกันช่วงสั้นๆก็ไปเอาผู้หญิงคนอื่นอะไรเงี้ยไอตาก็บอกว่าไอตาเจอเรื่องพวกนี้ที่เขาเจอไอตาเจอมาหมดแล้วก็บอกผู้หญิงคนนั้นว่าแบบดีแล้วที่เลิกกันมาได้หลังจากผู้ชายคนนี้ไอตาไม่เคยมีแฟนที่ไม่ดีเลยเพราะว่ามันทำให้เราอ่ะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็มีฟิลเตอร์ในการคบคนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราไม่มีเหตุผลที่จะต้องไปรับใครแล้วมาเป็นภาระในตัวเองหรือว่ารับใครมาอยู่ด้วยกันแล้วมาทำให้เราแย่กว่าเดิมถ้าจะมีแฟนต้องมีแฟนที่อย่างน้อยๆแย่ๆเลยก็ต้องดีเท่าเดิมหรือทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอันนี้เป็นอะไรที่ตาจำจนถึงทุกวันนี้เลยอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะแล้วก็อุ๊ยวันนี้แบบเมาท์มอยเยอะมากเลยอ่ะล้างหน้าเสร็จสะอาดเรียบร้อยเดี๋ยวจะต้องแบบไปชิลๆไปรักเอยเตยหอมกับคุณแฟนคนปัจจุบันนิดนึงบางทีเรื่องราวของเราอ่ะมันน่าจะเป็นประสบการณ์ให้กับคนอื่นน่าจะทำให้คนอื่นแบบคิดได้มากขึ้นก็เลยกล้าที่จะออกมาพูดมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็อยากเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็อย่าลืมไอตาเนี่ยมีแฮชแท็กของตัวเองด้วยนะจ๊ะแฮชแท็กนี่เลย be your best นะคะไม่ต้องอยากเป็นอยากดีอยากสวยความอยากจะเป็นอยากจะนั่นอยากนี่แบบคนอื่นนะคะแค่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วถ้าเราเป็นตัวเองรักตัวเองไอตาเชื่อว่าวันหนึ่งเราก็จะเจอคนที่รักเราในแบบที่เราเป็นตัวเองค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.